ทำไงทำไง
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับยังสวัสดีครับคุณย่ายัง สวัสดีครับ
มา
ไปเดินเดินไปรับพี่เมย์ต่อ
ไปซื้อขนมเร็วเร็วเร็ว
เดินไปรับพี่เมย์ต่อ
ไปรอพี่เมย์ก่อนนะพ่อไปซื้อขนมมาพี่เมย์นะ
ไป ไป
ไป
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเดี๋ยวมันหาย
กระเป๋าก่อนเดี๋ยวหาย รอแม่ก่อนไม่วิ่งไปนะรถเยอะนะ รอแม่ก่อนแม่มา ไม่กันเร็ว
เฟียเห็นย่าไหมล่ะ เฟีย
ไม่มีของเล่นแล้วไม่มีของเล่น
เขาเก็บแล้วลูกเขาเก็บแล้วไปไหน อุ้ยดูเขาหล่อเทียนเนาะ เทียนแผ่นเหรอ อันนี้ได้แล้วหนึ่งต้น อ๋อได้แล้วนกหนึ่งต้นสองต้นละ
อย่า เขาบอกว่ามีเทียนอะไรให้เอามาได้เทียนแบบ
เทียนสีสีมาผสมกันก็ได้นี่
ไม่เอาสีเหลือง
สีเหลืองเมื่อเช้าแม่เห็นมีสีแดงอยู่ เดี๋ยวเขาก็มากลมกลืนกัน นี่เขามารอแบบนี้ใช่ไหม กี่ถาดแล้วเนี่ย จะเรียน อุ้ยสีสวยน่ากินปั้นขนมเลยพี่น้องจ๋า รอเทียนเป็นผ้าเด็กหน่อยรอเทียน รอเทียนเขาพรรษาไปถาดปั้นขนมเลย ก็จับนี่ได้จ้ะอุ้ย ยังไม่ ปั้นขนมเลย คิดจักถาดละ6 7 8 9 10 11
นี่
11 ถาด
ไม่ของตัวเองงดทางหนูไม่ของ
รู้น่ากินว่ะ เหมือนขนมเลยเนี่ยถ้าใครมีเทียนแบบนี้อยากซื้อมาก็ได้เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยของเก่าๆ เทียนเก่าๆ
หนูจะกินนมพี่เมย์นะกินบนรถนะ
พี่น้องอุ้ยปั่นขนมแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาทำบุญมาบริจาค หล่อเทียน เข้าพรรษา เฮ้ยปั่นขนมเลยพี่น้องงามค่ะเป็นตะกินค่ะ คือจังงัน ขนมตาลไหมพี่น้อง เอ้ยปั่นขนมตาลเลย นี่เพิ่นรอได้สองต้นแล้ว ว่าแม่นได้สองต้นได้สี่ต้นแล้ว ต้นใหญ่เด้อนี่พี่น้อง ต้นใหญ่ เทียนเข้าพรรษาเอาขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้นขึ้นอยากมอง อยากมองร้อนไหมร้อนไหม ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยวันนี้หรอยังร้อนอยู่เลย ยังห่อนอยู่ด้วยพี่น้องต้นบางไง ต้นใหญ่ลี เพียงคอยายนี่เลยเทียนต้นนี่สองต้นต้นคู่กัน อุ้ยงามค่ะนี่ เจ้ารอเทียนเข้าพรรษาเลี่ยนแหละ นี่ได้แล้วสองต้นต้นใหม่ต้นใหญ่เนาะพี่น้อง รอเทียนเข้าพรรษา เท่านี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า ฝนย่านฝนตกไปเบิ่งหลานกัน <laughs> ข้าตะเบิ่งเทียน <laughs> หลานย่างฮอดไกลแล้วเท่านี้เลยจ้า